ข้อควรรู้นะคะก่อนเตรียมแคชเชียร์เช็คนะคะเพื่อนำไปจ่ายชำระค่าธรรมเนียมที่กรมที่ดินนะคะคุณต้องรู้อะไรบ้างไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะเสียเงินค่าออกเช็คฟรีหรือว่าอาจจะเสีย เวลาไปเกอร์นั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะใช้แคชเชียร์เช็คในการชำระเงินนะคะหรือจะรับก็ตามนะคะคุณต้องรู้รายละเอียดก่อนนะคะว่ามันต้องลงค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างจะได้ ใช้ได้จริงๆนะคะอ่ะข้อแรกค่ะก็คือเรื่องของการระบุผู้จ่ายนะคะตรงนี้นะคะอ่าจะต้องนะคะถ้าเกิดเป็นกรมที่ดินนะคะที่กรุงเทพนะคะจะใช้คำว่าจ่ายกระทรวงการคลังนะคะนี่คือข้อแรกค่ะ ข้อที่สองค่ะถ้าพื้นที่กรมที่ดินตรงนั้นนะคะที่เราไปทำธุรกรรมไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นคำว่ากระทรวงการคลังผ่านสำนักงานคลังจังหวัดจุดๆๆค่ะซึ่งจังหวัดตรงนั้นก็เป็นอยู่ตรงพื้นที่ที่คุณไปทำธุรกรรมนั่นแหละอย่างเช่นสมุทรสาครเนาะก็จะเป็นกระทรวงการคลังผ่านสำนักงานคลังจังหวัดสมุทรสาครนี่นั่นเองค่ะดังนั้นแล้วลงให้ถูกต้องด้วยนะคะจะได้ไม่ลงผิดลงถูกเนาะเรื่องที่สองค่ะคือเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะเวลาลงนะคะอย่างเคสเนี้ยแพรลินเนี่ยค่าธุรกรรมที่กรมที่ดินจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะแต่ว่าเห็นอะไรไหมแพรลินก็ลงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ค่ะนั่นเพราะว่าอะไรเพราะเราจะต้องตีต่ำไว้ก่อนนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่คุณไปลงตัวเลขที่มันพอดีเกินไปแล้วถ้าเกิดคุณคำนวณผิดล่ะหรือแม้กระทั่งฝากเจ้าหน้าที่คำนวณนะคะเจ้าหน้าที่ที่กรมที่ดินนี่แหละคำนวณก็อาจจะคำนวณผิดได้นะคะดังนั้นแล้วให้ลงตีต่ำไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวส่วนเกินนะคะเศษนะคะเดี๋ยวไปโปะหน้างานเอาเป็นชำระด้วยเงินสดหรือจะโอน คิว อาร์ Code ก็ตามนะคะนี่คือเรื่องที่สองนะคะเพราะถ้าเกิด ใส่ไปเกินนี่ยุ่งเลยนะคะ เรื่องที่สามค่ะในการออกแคชเชียร์เช็คนะคะอย่าลืมตรวจสอบเวลาที่ท่านไปกรมที่ดินด้วยนะคะถ้าท่านไปตอนเช้านะคะนี่เรื่องจริงหลายคนตกม้าตายเรื่องนี้นะคะไปตอนเช้า สิบโมงนะคะแล้วบังเอิญท่านไปออกแคชเชียร์เช็คในห้างสรรพสินค้า แล้วบังเอิญว่าคุณก็ต้องรู้นะคะว่าห้างเนี่ยเปิดกี่โมงถ้าห้างเปิด สิบเอ็ดโมงแต่คุณไปทำกรมที่ดิน สิบโมงแล้วเสร็จภายใน สิบโมงครึ่งแต่ห้างยังไม่เปิดแปลว่าอะไรแปลว่าเจ้าหน้าที่นะคะไม่สามารถตรวจสอบแคชเชียร์เช็คนี้ได้นะคะมันก็จะเสียเวลาคุณไงล่ะดังนั้นแล้วนะคะถ้าแนะนำนะคะเวลาไปออกแคชเชียร์เช็คนะคะให้ไปซื้อแคชเชียร์เช็คนะคะสั่งจ่ายที่ธนาคารนะคะนอกห้างนะคะคุณจะได้มั่นใจได้ว่าณเวลาที่คุณทำธุรกรรมที่กรมที่ดินเนี่ยธนาคารเปิดแล้วนะคะอ่านี่เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะคือเรื่องวันที่สั่งจ่ายนะคะจะต้องเป็นวันที่คุณไปทำที่กรมที่ดินวันนั้นนะคะหรืออาจจะก่อนหน้านั้นที่ไปคุณคุณนัดได้นะคะก่อนประมาณสิบห้าวันอย่างนี้โอเคค่ะ ถ้าชอบนะสาระดีๆด้านการลงทุนอสังหานะเก็บความรู้ต่างๆอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆด้านการลงทุนอสังหาค่ะ